สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอ คอนโดรีโนเวทใหม่ พร้อมเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์ครบครัน เป็นคอนโดเอื้ออาทรโซนไนท์ซาฟารีค่ะ ขนาด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ขายในราคาไม่ถึงล้านเพียง 809,000 บาทเท่านั้น ฟรีค่าธรรมเนียมในการโอนค่ะ รีโนเวทใหม่ทั้งห้อง พร้อมของแถมอีกมากมาย แอร์ ทีวี ไมโครเวฟ เครื่องทำน้ำอุ่น เตียงชุดเครื่องนอน ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง ชุดรับแขก เคาน์เตอร์ครัว ทั้งหมดเป็นของใหม่ทุกชิ้นค่ะ พร้อมหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย ทางเราบริการยื่นสินเชื่อธนาคารให้ด้วยนะคะ หากลูกค้าสนใจสามารถติดต่อตามเบอร์โทรและไลน์ใต้ลิงก์ได้เลยค่ะ นัดชมล่วงหน้าได้เลยนะคะ เพื่อไม่พลาดทรัพย์ใหม่ๆ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะคะ มีทรัพย์ลงใหม่ทุกวันค่ะ